วันนั้นผมตัดสินใจเข้าไปสำรวจบ้านร้างท้ายซอยที่ทุกคนบอกไว้เฮี้ยน ผมเป็นพวกชอบลองของ ไม่กลัวเรื่องผีสางอะไรเลย ท่ามกลางความเงียบงัน ผมเจอพวงกุญแจเก่าๆตกอยู่ที่พื้น มันดูเก่าและขึ้นสนิม แต่มีลวดลายแปลกๆ ผมหยิบมันติดมือกลับมา ไม่คิดว่ามันจะเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตไปตลอดกาล ตั้งแต่คืนนั้น สิ่งแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นในบ้านของผมเอง บางครั้งผมรู้สึกเหมือนมีใครมองอยู่ตลอดเวลา ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในห้อง ของที่วางไว้เฉยๆก็ตกหล่นลงมาเองโดยไม่มีสาเหตุ ประตูห้องนอนที่ปิดสนิทก็แง้มเปิดออกอย่างช้าๆ ทุกครั้งที่ผมหันไปมอง มันก็จะปิดลง ผมเริ่มนอนไม่หลับ ทุกคืนผมจะรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่เข้ามาใกล้เตียง บางครั้งมีใครบางคนกระซิบอยู่ข้างหู แต่ผมจับใจความไม่ได้ ผมพยายามหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาอธิบาย แต่ก็ไม่มีอะไรเข้าเค้าเลย จนกระทั่งคืนนั้น ผมตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะความรู้สึกร้อนรุ่มที่มือ พวงกุญแจเก่าที่ผมวางไว้ข้างเตียง มันกำลังร้อนระอุ ราวกับเพิ่งถูกเผา ผมมองมันด้วยความหวาดหวั่น แล้วจู่ๆเงาดำทะมึนก็ก่อตัวขึ้นปลายเตียง มันค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ ใบหน้าของมันบิดเบี้ยวไร้ซึ่งดวงตา ผมไม่สามารถขยับตัวได้เลย ความกลัวกัดกินจนถึงขั้วหัวใจ ผมได้แต่หวังว่ามันจะหายไป แต่ความจริงแล้วมันแค่จ้องมองผมด้วยความแค้น หลังจากเหตุการณ์นั้น ผมก็ไม่เคยกล้าเก็บของแปลกๆกลับบ้านอีกเลย พวงกุญแจนั้นผมทิ้งมันไปไกลแสนไกล ผมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้าของบ้าน และทุกดวงวิญญาณที่ผมอาจรบกวน แต่ความรู้สึกที่ว่ามีใครบางคนยังอยู่ข้างๆผม ไม่เคยหายไป ทุกครั้งที่ผมอยู่คนเดียว ผมจะรู้สึกถึงลมหายใจเย็นเฉียบที่ต้นคอเสมอ ราวกับมันยังคงตามติดผมไปทุกที่ไม่มีวันจางหาย